อะไรเนี่ยอยู่ๆกลายเป็นไข่ดาวเฉยเลยอะนั่นมันอายกับฟลุ๊คเหรอแล้วนั่นนนท์เหรอ ฮะ อ๋อ เฮ้ยทุกคน
ศัตรูโจมตี
เฮ้ยว้า นี่ เฮ้ยอายช่วยพี่ตีมาหน่อยดิ
ตีไม่ได้อะพี่มันไม่ได้อยู่ในแถวน้อง
เอ๊ะ แล้วแบบนี้มันจะไปชนะไหมเนี่ย อาจจะเพิ่มพลังโจมตี 30% อุ้ยรู้สึกแข็งแรงขึ้นมา <laughs> ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะหลานๆป้าจะช่วยทุกคนด้วยประสบการณ์การเล่นเลียงเพชรมาหลายปีของป้าเอง เฮ้ยจะ รวมเลย เฮ้ย อย่าเอาจ้า อย่า
เฮ้ยพี่นี่แร็กนาร็อกเหรอเนี่ย
อุ้ย
ใช่แร็กนาร็อกเลยเกมมันเป็นเกมแบบ
ทำไมเกมมันน่ารักจังอ่ะ
ใช่เกมมันเป็นเกมแนวแบบแร็กนาร็อก แร็กนาร็อกเลียงเพชร
ใจเย็น
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยโอ้
เนี่ยแร๊กนาร็อกเลียงเพชร
ผมบอกไว้เลย
นี่เอาลงแบบ
เหมือนแบบ
พี่
นี้บุชึ่งไงนี่เราจะได้ลูกหมูมา2ตัวเห็นไหมเจ๋งละ
อะ
อุ้ย
เฮ้ยโอ้ยพี่มีสอนด้วย
เราก็ต้องขยับแบบนี้ขยับแบบนี้เห็นไหมนี่ขยับแบบนี้
โอ้ยมันขยับเรียงกันได้อย่างนี้เลยเหรอ
เนี่ยแล้วถ้าเกิดมันเรียงได้5ช่องมันก็จะเป็นแบบ นี่โอ้โหรวมกันกลายเป็นสาวแว่นโมเอะสุดน่ารักปุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว
อุ้ย
เฮ้ยโอ้
แง่ แง่โอ้โหกลายเป็นลุงไนท์ใช่ไหม
เจ๋งว่ะพี่
ลุงไหน
<laughs> นี่มีให้เลือกด้วยพี่จะเลือกอันนี้นะทำให้แบบทุกคนตีแรงขึ้น
ได้อย่างนี้ด้วย
6%
เฮ้ยแต่เกมแนวนี้เล่นชิวๆพร้อมกับฟังเพลงแล้วเราไปคือเพลินมากพี่
จริง ของดีที่ไม่ใช่ขิงดองเดี๋ยวเราขยับแค่อันนี้ปุ๊บแล้วเกมเริ่มเลยต่อไป
แต่ อะไรคือ ดาบพี่ดาบดาบ
Tower Defense นะฮะ
อุ้ย
ตี
Tower Defense เหรอ
นี่ไงแล้วไอตัวพวกเราที่เราเลี้ยงได้มันก็จะมาช่วยเราตีแบบนี้เห็นไหม
โอ้
ตายไปเนี่ยเฮล
เอ้ยไม่ตายพี่ไม่ตายไม่
ตายโอ้พี่
แสดงว่าเลน
เรายังมีเลือดอยู่ด้านซ้ายล่างพี่
อ๋อนี่ไงโอ้โหตัวเก่งเรามันอยู่ล่างๆมันก็เลยเหมือนจะผ่านเราต้องให้ทุกแถวเราเก่งพอๆกันนะไม่งั้นเราจะโดนเข้าแล้วนี่4
จริง
เฮีย
คน
เฮียนักดาบสี่คน
ไปเลย
นี่จากหลับตาเป็นลืมตาไง
อุ้ย ตื่นคนตื่นทำมันเนี้ย เราไม่มีนักเวทเลยเหรอมีคน
อื่นอื่น
นี่ไงเดี๋ยวเราใส่นักเวทเข้าไป
เดียว
ปะชวิ่ง
อุ้ย
รู้สึกเลนขวาเรามันอ่อนมากแต่ตอนนี้เรามีนักเวท2คนแล้วน่าจะไหว
พี่
ใช่
มันจะเป็นด่านแรกๆ MVP กำลังมาหมายถึงบอสเหรอเ
โหเลือดยังเหลือเยอะ
คือบอ
เราเอา
ฮ้ยแสดงว่าด่านสุดท้ายแล้วดิ
ไอตัวนักดาบ
โอเคสบาย
เยี่ยมเลย โอ้โหนี่มันจะแค่ไหนกันเชียว MVP
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
ที่กระต่าย
กระต่ายวิ่งอย่างไว
เฮ้ย
นักดาบฟันมัน
เอ้ยโอ้โหหายไปเลยหมด
อุ้ย โดนสตันหมดเลย
สตันเหรอหายไปเลยนะเนี่ย
ไม่นะ
ไม่ใช่สตัน
อ้า
วูบเลย แล้วก็ใช้เพชรฟื้นคืนชีพไปก่อน
โอ้โฮมาขนาดนี้
อ้าว
งูหายหมดเลยพี่
อ้าวแล้ว
เนี่ยเราก็สร้างเพิ่มไง
ไอหมอนี่มันโหมันร้ายมากพี่
จริง แต่มันคิดว่ามันจะหยุดเราได้ไง เป็นไปไม่ได้ เอาเว้ยเดี๋ยวกูช่วยคลิกโจมตี
เราต่อให้มันเมื่อกี้ ผม
ช่วยคลิกโจมตี
อ้า
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อีโกง
กูเต้
อ้า
ก็ถ้าเกิดใครอยากแก้แค้นให้ผมก็อย่าลืมมาเล่นนะครับ Ragnarok Crush เกมมือถือแนวจับคู่ภาพที่ผสมความเป็นเกมแนว Tower Defense กับ Roguelike ให้ผู้เล่นได้ใช้ไหวพริบความเร็ว และการวางแผนแบบนาทีต่อนาทีใครที่เห็นเกมนี้แล้วคิดว่าเหมือนเกมเรียงเพชรที่แม่ชอบเล่นแล้วก็คิดผิดแล้วล่ะ เพราะเกมนี้ไม่ได้แค่ให้คุณมาจับคู่ทำ combo เฉยๆ แต่ยังสามารถเลื่อนตัวละครได้อย่างอิสระ ให้พร้อมรับมือจากศัตรูรอบด้าน แถมตัวละครแต่ละตัวก็มีการโจมตีที่แตกต่างกัน มีตีระยะไกล มีตีวงกว้าง แล้วก็ตีแบบแทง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 ให้คุณเอามาเลือกจัดขบวนไว้รับมือกับศัตรูพลิกแพลงสถานการณ์ได้ตามใจชอบเลยนะ ระบบการเล่นนอกจากที่ต้องจับคู่ภาพ 3-5 ชิ้นให้ได้ combo หรือเพิ่มเลเวลให้ตัวละครโหดๆแล้วเนี่ยผู้เล่นยังต้องคอยป้องกันศัตรูจากแต่ละแถวคอยเลือกการ์ด item เสริมพลังให้ทีมอัปเกรดตัวละครของเรา หรือเปิดกาชา หาตัวละครเพื่อนทีมโหดๆมาเข้าทีมก็ได้นะ ในส่วนตัวละครหลักของผู้เล่นก็จะมีอาชีพตามสไตล์เกม RO ดาบธนู mage โจรพ่อค้า แต่ละอาชีพจะมี skill เฉพาะ และมี Crush Skill ที่เป็น skill เดียวที่ทำลายโล่ของบอสอีกด้วยนะ ส่วนหมาก partner หรือเพื่อนในทีมเราเองก็สามารถอัปเกรดเสริมพลังได้เหมือนกัน มีระบบกาชามาให้เราสุ่มหาหมาก partner โหดๆได้อีกนอกจากนี้ยังมีระบบสะสมการ์ดและระบบ guild agency ให้เราได้พูดคุยกับคนอื่นๆ แถมยังได้ skin พิเศษจากกิลด์อีกด้วย มีระบบ challenge dungeon ที่มีทั้ง dungeon รายวันและ dungeon ที่เป็นระดับสูง โดยจะปลดล็อกไปตามบทนะครับ ใครที่เป็นแฟนเกม RO หรือใครที่ชอบเกมแนว casual จับคู่ภาพก็ลองไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับ หรือจะไปหลอกให้แม่มาเล่นดูก็ได้นะ